ขอให้การบริกรรม บทคาถาพระจักรพรรดิในครั้งนี้ กระแสการปฏิบัติกระแสแห่งความสงบ กระแสแห่งพระจักรพรรดิ พึงถึงผู้รับชมทุกๆท่าน นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวรีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะ สังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมม บูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวรีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะ สังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวรีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆ ปูเชมิ ขอให้กระแสแห่งองค์พระเจ้าจักรพรรดิบารมีแห่งองค์พระเจ้าจักรพรรดิ ทรัพย์สมบัติ ที่สามารถแบ่งให้แก่มนุษย์ได้แห่งพระเจ้าจักรพรรดิ พึงถึงผู้รับฟังผู้ปฏิบัติทุกๆท่านเชิญขอให้ทุกท่านอธิษฐานจิต ขอกระแสบุญผลบุญ กระแสทรัพย์สมบัติขององค์พระเจ้าจักรพรรดิด้วยตัวท่านเองเทอญ